ทักษะด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ
การดำรงชีวิตในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ในสภาพแวดล้อมของเทคโนโลยีและสื่อที่สามารถเข้าถึงข้อมูลอันมากมายและหลากหลายในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี รวมถึงโอกาสในการเข้ามามีบทบาทส่วนร่วมของบุคคลในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประชาชนต้องมีทักษะและวิจารณญาณในด้านหาข้อมูลสื่อและเทคโนโลยี ในยุคปัจจุบันสารสนเทศได้เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษา เศรษฐกิจ สังคม หรือแม้แต่การเมืองการปกครองที่สารสนเทศเข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งอาจจะเรียกยุคนี้ว่าเป็นยุคสังคมสารสนเทศ ที่ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาให้มีความก้าวหน้าและพัฒนาประเทศ ซึ่งมีเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นพลังขับเคลื่อนหรือปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ซึ่งทุกศาสตร์ ทุกวงการ ล้วนนำสารสนเทศเข้าไปใช้ประโยชน์หรือใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆ แหล่งที่มาของข้อมูลสารสนเทศ หนึ่ง ข้อมูลภายใน หมายถึง ข้อมูลที่เกิดขึ้นภายในองค์กรนั้น ได้แก่ ข้อมูลการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ข้อมูลงานบุคลากร ข้อมูลงานกิจกรรมของนักเรียน สอง ข้อมูลภายนอก หมายถึง ข้อมูลที่เกิดขึ้นนอกองค์กร ข้อมูลหน่วยงานอื่นๆ ประโยชน์ของสารสนเทศ หนึ่ง ให้ความรู้ทำให้เกิดความคิดและความเข้าใจ สอง ใช้ในการวางแผนการบริหารงาน สาม ใช้ในการประกอบการตัดสินใจ สี่ ใช้ในการควบคุมสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ห้า เพื่อให้การบริหารงานมีระบบลดความซับซ้อน แนวทางในการจัดทำระบบสารสนเทศ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล สอง การตรวจสอบข้อมูล สาม การประมวลผล สี่ การจัดเก็บข้อมูล ห้า การวิเคราะห์ หก การนำไปใช้ เทคนิคสามขั้นตอนในการรู้เท่าทันสื่อ ขั้นตอนที่หนึ่ง ความตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกและลดเวลาในการชมโทรทัศน์ วีดิทัศน์ เล่นเกม ชมภาพยนตร์ และสื่อต่างๆ ขั้นตอนที่สอง เรียนรู้ทักษะเฉพาะในการวิเคราะห์สื่อ เรียนรู้ที่จะวิเคราะห์และตั้งคำถาม ขั้นตอนที่สาม การค้นหาประเด็นในระดับลึกขึ้น ใครผลิตสื่อและเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ใครได้กำไร ใครเป็นผู้ตัดสินใจในการผลิตสื่อ ทักษะด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีสารสนเทศ คือเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที ถูกนำมาใช้งานอย่างกว้างขวาง องค์กร หน่วยงานต่างๆ ล้วนให้ความสำคัญต่อเทคโนโลยีสารสนเทศ จนมีคำเรียกโลกในยุคปัจจุบันว่าเป็นโลกยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือยุค ไอ ที วัตถุประสงค์ หนึ่ง สามารถอธิบายแนวความคิดเกี่ยวกับทักษะคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศได้ สอง สามารถอธิบายหลักจริยธรรมการใช้งานคอมพิวเตอร์ สาม สามารถอธิบายแนวความคิดสารสนเทศและการสื่อสารได้ สี่ สามารถอธิบายการใช้และการประเมินสิ่งแวดล้อมได้ ห้า สามารถใช้การประมวลผลคำบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ในโปรแกรม หก สามารถใช้ตารางวิเคราะห์แบบอิเล็กทรอนิกส์ในโปรแกรมได้ เจ็ด สามารถนำเสนอผลงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ในโปรแกรมได้ แปด สามารถในการจัดการฐานข้อมูลเพื่อออกแบบรายงานเบื้องต้นในโปรแกรมได้ เก้า มีความตระหนักถึงความสำคัญของทักษะคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศได้ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ เป็นองค์ประกอบแรกของระบบสารสนเทศ ซึ่งฮาร์ดแวร์นี้จะหมายถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้เก็บรวบรวมข้อมูลและประมวลผลข้อมูลเพื่อสร้างสารสนเทศขึ้น สอง ซอฟต์แวร์ เป็นองค์ประกอบของกระบวนการสร้างสารสนเทศ ซึ่งหมายถึงระบบโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ถูกเขียนขึ้นมา โปรแกรมที่ทำหน้าที่ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น สาม ข้อมูล คือข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่ยังไม่ได้ประมวลผล รวมทั้งข้อความ ตัวเลข รูปภาพ และเสียง ข้อมูลที่เก็บรวบรวมไว้ในระบบคอมพิวเตอร์นี้ อาจอยู่ในรูปแบบแฟ้มข้อมูลหรือไฟล์ ข้อมูลที่จัดเก็บอยู่นี้ อาจเป็นแฟ้มข้อมูลเพียงอย่างเดียว หรือหลายแฟ้ม หรืออยู่ในรูปแบบของฐานข้อมูล สี่ บุคลากร ระบบสารสนเทศจะไม่สามารถปฏิบัติงานได้ ถ้าไม่มีผู้จัดการ คนในที่นี้จึงหมายถึงบุคลากรประเภทต่างๆ เช่น ผู้ใช้งาน ผู้ปฏิบัติงาน และผู้ควบคุมระบบและพัฒนาโปรแกรม ห้า ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานของระบบสารสนเทศให้เกิดทักษะความชำนาญ จึงจะสามารถใช้งานในระบบคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประยุกต์ใช้สารสนเทศสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ การประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบัน ได้มีการนำมาใช้ในหลายสาขาวิชาชีพ ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในสังคมปัจจุบันดีขึ้น นอกจากนี้หน่วยงานราชการต่างๆ ก็นำเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน